สวัสดียามเช้าๆครับ ก็วันนี้เหมือนเดิม สภากาแฟกับ Tommy มีกาแฟเข้มๆหอมๆให้เราได้รับประทานกัน ก่อนที่จะไปทำภารกิจการงานนี่นะฮะวันนี้อากาศดีครับ อากาศสดใส วันนี้มีมังคุดใต้ เพื่อนส่งมาจากนคร เอาไว้ให้กินกัน ซึ่งก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับ มังคุดเนี่ยนะฮะมังคุดเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ มีการเอาไปสกัดทำน้ำมังคุด กินเพื่อสุขภาพกันเป็นการเพิ่มมูลค่า เพราะว่าเวลาขายเป็นกิโลกิโลเนี่ย ราคามันก็เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง ส่วนใหญ่นี้จะเดี๋ยวลงราคาเนี่ยไม่ค่อยเดี๋ยวขึ้นสักหน่อยทำให้เกษตรกรเนี่ยก็จะไม่คุ้มทุน ซึ่งก็ลำบากในการที่จะดูแลด้วย เพราะว่ามังคุดเนี่ยต้นใหญ่นะครับ ต้นหนึ่งก็อายุหลายปี การเก็บการดูแลรักษาเนี่ยมันก็ต้องใช้หลายๆอย่าง แต่ว่าพอผลิตผลออกมาแล้วเนี่ยราคาก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร เราไม่พูดถึงมังคุดเกรด A ที่มีคุณภาพดีๆนะครับ ซึ่งก็มันก็ไม่มาก มันก็เป็นส่วนน้อย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยราคาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เป็นการที่เราได้เอามาแปรรูปกันทำน้ำมังคุดอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะดูแลสุขภาพกัน เพิ่มมูลค่า ในขณะเดียวกันก็ทำให้ผลไม้ไทยเนี่ยถือว่าเป็นราชินีผลไม้มังคุดเนี่ยทำให้ได้ประโยชน์ ก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วแหละ ว่าจะทำยังไง วันนี้ก็ได้ทานมังคุดอร่อยๆกับกาแฟเข้มๆกัน นี่นะครับนะฮะก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ใต้ที่ส่งมาให้